นี่นะครับผมเราเราจะมาตอนเนี้ยที่แตะก่อนนะครับ ผมว่าจะเลี้ยงตัวนี้ ผมจะเอาสีขาวไว้ แต่ได้เป็นเต้าวัวกับข้าวเหนียว จริงๆอ่ะเสียงอ่ะ เสียงของผมอ่ะเสียงไอเสียงหล่อมันจะเป็นเสียงตัวนี้เดี๋ยวลองเป็นเราลองมาเป็นเป็นอ่าข้าวตังนะครับข้าวตังจะเป็นเสียงหล่อเป็นข้าวเหนียวเราจะมาพากย์ดูครับ <coughs>
ทางนู้น
อะไรนู้นนะ
สวัสดีครับผมอ่า ตอนนี้ผมมีเหลนแล้วนะครับ มาดูเหลนผมไหมเหลนผมอยู่ข้างในอ่ะฮะเหลนอยู่ข้างในดีกว่า ไปดูเหลนดีกว่า มาแล้ว มาดูเหลนเนี่ย เนี่ยมาดูกันเถอะครับ ตอนนี้ เหลนนะครับ นี่ น้องน้องพูดผิด
มาเบิ่งมาเร็วๆนี่
อันนี้ยืมเสียงเขาสวยมาก่อน ยืมเสียงเขาสวยมาก่อน อืม
ลูกออกมาหาโตว
เฮ้ยกี่ตัวพี่ห้าตัว
ลูกออกมาหาโตวลูกบ่มีพอ พ่อจะบังเอิญบ่นะก็เลยให้บางนี่ไปเป็นพ่อแทน
นมหนูไม่กินเดี๋ยวพ่อกินเองนะนมหนูไม่กิน <laughs> เดี๋ยวพ่อกินเองอันเนี้ย แต่ไม่รู้มันกินยังไงอ่ะ เดี๋ยวพ่อทำเอง
เฮ้ยไม่ใช่พ่อ
นะนะ
นะ
หิวนม <laughs> หิวนม <laughs> อ้านมอยู่ไหน นมข้าอยู่ไหน
อยู่ตรงนี้ลูก นี่เฮ้ยเขาเรียกว่าเป็นลุงหรือเป็นอะไรเนี่ยตอนเนี้ย
ไหน
นี่
นะนะ
หน้าบ่ะโอ้ยญาติหลายทีละ
กินด้วย
ไม่ได้ อันนี้มันของผู้ใหญ่ลูก ให้น้ากินหนูกินไม่ได้ของผู้ใหญ่อะหัวมันไปไหนแล้วอะ
อ่าอ่าเอามากินนมกินนมลูกกินนม กินนมกันอ่ะ กินนมกันกินนมกันกินนมกัน
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้มันของน้าอันนี้มันของน้าไม่ได้นะจะมาแย่งน้าไม่ได้นะน้าจะกินอยู่โหนี่ วิธีกินต้องกินอย่างนี้ เออเหอะอร่อยมากเลยอ่ะกัดหัวนมออกไปอื้อหือถ้ามันพังป้าก็ไม่ด่าเราหรอกป้าก็ซื้อให้ใหม่อยู่ดีป้ามีตังค์อ่ะ เรียบร้อย พังไปแล้ว
บ่หามอีกเนี่ย <laughs> พอได้ลูกมาอืมอืม
อืมคือให้มันเห็ดคักแท้อืม
เดี๋ยวว่าป้า
เอ้า
เขาตัง
เออผมลืมดูเมื่อกี้มันจะดึงมันอันนี้มันมาขัดนะ ผมว่าจะดึงแล้วไอ้นี่มันมาขัดออก มันมาขัด
เรียบร้อยป้าไม่กล้าด่าหรอกกำลังถ่ายคลิปอยู่
เขาตัง
ตังเรียบร้อยมึงบัดนี้
เดี๋ยวป้าแป๊บนึงอร่อยมากเลยตอนเนี้ยนะ
มึงก็เห็ดพ่อเห็ดพ่อเนี่ยเหรอ
ใครทำใครทำ
โอ้มันกัดหัวนมเลยนั่นน่ะ
ใครให้กินของใครให้กินหัวนมใครจะกินหัวนม
อืมอืม
ก็นิดเดียวเองอะ
เฮ้ยผมใช่มันเคี้ยวกลืนป่ะเอาเมื่อกี้ผมว่าจะดึงออกอยู่นะ ผมผมขัดไว้อยู่นะ แต่เมื่อกี้
ไหนดูดูปาก
แต่เมื่อกี้มันมา
เรียบร้อย
กินไปแล้วอร่อยมากเลย
เอา
ติดคอก็หาหมออ่ะพ่อ หายไปแล้ว
อืมอืม
เรียบร้อยเลย
อืมอ่าลูกกำลังดอกตอนนี้นะอืมข้าสนใจอยากเบิ่งลูกอยากอีหยังติดต่อมาได้เด้อกันลูกไงอะ
ถ้าอยากได้หลานผมอ่ะติดต่อมาทางเพจเลยนะ เดี๋ยวจะแปะไว้ให้อ่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ติดต่อมานะเดี๋ยวอยู่ข้างล่างเนี่ย
เนี่ย
อยู่ข้างล่างนะ
อืม
ติดต่อมาเร็วๆนะ
กินเนี่ย
ไม่มีหัวนมแล้วไม่อยากกินเทคดีกว่า ไปดีกว่า